ราฟาเอล นาดาล อดีตนักเทนนิสมือวางอันดับหนึ่งของโลกจากสเปน ประกาศถอนตัวออกจากการแข่งขันกีฬาเทนนิสแกรนด์สแลมที่ 2 ของรายการเฟรนช์โอเพ่น 2023 หลังจากยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บที่สะโพก โดยนาดาลได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพกจนต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังศึกออสเตรเลียนโอเพ่น 2023 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงแข่งขันรายการใดอีกเลยในปีนี้ ล่าสุดนาดาลเปิดเผยว่า ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แต่ร่างกายของผมนั้นเป็นคนตัดสินใจ การที่เล่นโรลองการอสนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งปีหน้าอาจจะเป็นปีสุดท้ายในการเล่นเทนนิสของผม นั่นคือความคิดของผม ถ้าผมไปต่อตอนนี้ ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว การฟื้นตัวของผมนั้นใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้สำหรับศึกเฟรนช์โอเพ่นจะเปิดฉากในวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ที่โรลองการอส กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งการพลาดการแข่งขันรายการนี้ของนาดาลถือเป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปี